เอ๊ะเกมผมเด้งบ่อยมากเลยอะ
ช่วงนี้หมูหวานเกมเด้งบ่อยอย่างนั้นนะ
หมูหวานไปหาคนมาอีกสองคนเร็ว จะพันเขา
เด้งบ่อยเด้งบ่อย ได้แป๊บนึงนะ
สวัสดี
ดีครับ
สวัสดีชอบคนใช้หมาหรือเปล่าสกูบิดูบิดูบิดู
อืม อืม
สวัสดี
ดีครับ
สวัสดีครับเธอชอบคนท้ายหมาหรือเปล่า
อะไรนะ
เธอชอบคนท้ายหมาหรือเปล่า
ทำไมพ่อคืออะไร
จะรู้เหรอ มีอะไรวะเนี่ย
งั้นกดกันเลย
แบกแล้วนะครับ
เราจะแบกเธอเอง
โอเค
ว่าแต่เธอมีสกูบี้สแน็คหรือเปล่า เราชอบ
ไม่มี คืออะไร
โอ้ เออ
เอาน้ำไหม
เราว่าอีกสักพักหนึ่งเราก็ต้องกินน้ำแล้วแหละ
ไม่เคยเจอ อะไรแบบนี้มาก่อน
แช็กกี้ เอาหัวเราะเราทำไมกัน
ไม่รู้
เรากลัวจังเลย ข้างหน้าน่ากลัวมากเลย
กูฟัง
ไม่เป็นอันเล่นเกมแล้ว
เราเล่นกันก่อนดีกว่านะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ข้างล่างมีมัมมี่
Watch out!
สวยมากเลย
ข้างในห้อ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 ง เอาพี่ใครเก็บกู สุดลูกซองอ่ะ โอ้ยมันมาอีกแล้ว
เราจัดการเองมันไม่มีปืน
คุยอยู่กับใครน่ะสกูปี้ดูเหรอ
สกูบิดูบิดูบิดู
ตรงไหนจ้าตรงไหน
Watch out!
หน้าหน้า ตรงหลังกล้องหลังกล้องหลัง กล้อง
Watch out!
ระวังเด้อ
อุ้ยอีเหี้ย
เออ ลงไหนคะหมูหวาน หรือต้องคุยภาษาเทพวะ <laughs> ลงไหนครับบัว
ใช่ใช่ใช่
ย้ำเว้นไหม
เรายังอยู่นะย้ำได้เลย
ถามดีๆไม่ตอบ
อุ๊ย
ต้องคุยภาษา เทพปะเนี่ย
ส่งบอกให้หน่อย
ได้เลย
โอเค โอเคเหรอ
ได้เลย
มาช่วยสกูบี้ดู
ช่วยหน่อยคุปปี้ คุปปี้นะเก่งมากโอ้ยคุปปี้นะเก่งมาก
ขอบใจนะ
สุดยอดเลยคุปปี้
เฟรดดี้ ตอนนี้เราต้องการสนุปปี้สแน็คมากเลย
ไอ้ลงเสาอะแม่งน่าเอาชิเป่งเลย
มันถอดมาแล้วเฟรดดี้ฉันกลัว
ถ้าเรา ในหนังหูถ้าเรารอดไปได้ฉันหา
ฉันบอดหนีแล้ว
สแน็คให้นาย ฉันจะตามนายไป นายเงียบๆนะเราบอกว่ามันมาเจอ
ได้เลยเฟรดดี้
เงียบๆสิอย่าเดิน นายอย่าเดินสิ
Watch out!
เอ็มม่า
ข้างหน้าฉันข้างหน้าฉัน
เอ็มม่า
ช่วยฉันด้วย
อันนี้เอ็มม่าครับ
อันนี้เอ็ม
เอ็มมาก็ได้
โอ้ย
ช่วยฉันด้วยทุกคน
โอ้แม่คุปปี้
สองตัว
อีกนิดเดียวสวยมากเลย
ของนายจังเลย อ้าว
แจ็คกี้
ใครปาสโมกวะ
นายเบอร์อะไรนายเบอร์2นี่หว่า
นะ
ไปตามเบอร์4ทำไมนี่ จะรู้อ่ะ
อุ๊ย
มาแล้วข้างหน้า
ฉันขอโทษนะคุปปี้
ไม่เป็นไรนะเฟรดดี้ ล่ม
มีคนโดดชั้นสอง
ข้างบนข้างบน
Watch out! Help!
โอ้ยเฮีย
อุ้ย
อุ๊ย
เออ ชั้นสองชั้นสอง บันไดขวา
ไอ้
อยู่ข้างหลัง
แม่ง
นายเก่งมากเลยเฟรดดี้
เราเก่งไหมแต่คุปปี้
นายเก่งที่สุดเลยสกูบี้ดูบีดูบีดู
โอ้ แค่ไหน คุปปี้ดูนายไปไหนเนี่ย
สกูบี้ดูพาไปกินน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมารอแป๊บ
คุปปี้ดูเราผ่านนายไม่ได้
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
วิ่งเจ็บสอง
เฮ้ย
เจ็บแล้วเจ็บจัด
ไม่นะเชคกี้
ปั๊มยาไปปั๊มยาเอ้ยช่วยเต็งไป ช่วยเต็งไป
เฮ้ยช่วยตัวเอง โอ้โหพูดซะเสียวเลย
ช่วยเต็งไป
เกิดสาวไหนดีเบอร์สี่
ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยงั้นเอาเป็นเสาร์หน้าไหม
มันกลับมาแล้ว
เสาร์นี้ยังไม่ต้องเกิด
โอเคเจอกัน
มันกลับมาแล้ว
งั้นกดออกแล้วปุ่มออกอยู่ขวาเออซ้ายมือล่างเนี่ย
หยอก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  หยอกหยอกเอารถฮอกนี่แหละอะ
<laughs> โอเค เจอกันเสาร์หน้านะ
เสาร์นี้เสาร์รถฮอกเนี่ย
<laughs>
เจ็บจัดเจ็บจัด
ชิบหายแล้ว
แม่งขึ้น
โอ้โห
เป็นตี้เลย
ไม่นะ ไม่นะเฟรดดี้ ไม
คุป่ปี้เราโดนแล้ว
ไม่นะ
ไม่อยากดูแล้วอ่ะ
อยาก
เอาไปดูสกูปี้ดูมา
เออ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสกูปี้ดูกูเหนื่อย
เดี๋ยว วิ่งไปชุบเพื่อนก่อนเดี๋ยว วิ่งไปชุบหมูหวานก่อน
เอ้ย
ในใจก็คิดนะกูทำอะไรของกูอยู่นะ
อุ้ยเฮียข้างหลังโอ้ยใครอ่ะ
เพื่อนในบ้านยังมี
ไม่นะ
โอ้โหตึก จิ๊กซองข้าง
ฉันจะไปแก้แค้น โอ้ย โอ้ย ขอโทษด้วยฉันแก้แทนไม่ได้
ไปทำบนเครื่องมาทำบนเครื่องมา
เอาได้เลยมา โดนด่าไปเนี่ย
เออทำบนเครื่องไว้
สวัสดี ทุกคนชอบคนใช้หมาไหม ฮัลโหล
เครื่องนี้เงียบไว้
ไม่มีใครคุยกับฉันเลยแจ็คกี้ ช่วยฉันด้วย
เหงาเหงา
ไม่มีใครคุย
เหงาแหละ
เนาะ
เขางงอยู่ว่ามึงพูดอะไรอ่ะ มึงพูดอะไรของมึงเขาอ่ะ
ที นี้ศัตรูก็สับสนละทีนี้งงไงอึ้งไงเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเล่นไม่ออกคอยดู หมายถึงศัตรูเหรอ หมายถึง
พวกเราเลย
หมายถึงกูนี่
หมายถึง
ไม่มีสมาธิเล่นอะ เออก็สนุกดีอ่ะ ก็ปี้นายอยู่ไหน
ฉันอยู่ตรงนี้ก็ดี นายไม่เห็นฉันนะ โอ้ฉันโดนระเบิดช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย มันเจ็บแล้ว นายเก่งมาก
มันวิ่งหนีนายน่ะ
มันหวาดกลัวฉัน
มั่นใจไว้ ไม่มีใครทำอะไรเธอได้เอ็มม่า
เดี๋ยวตายอะดิ
มันนอกแล้ว
ไม่มีใครทำอะไรเธอได้เอ็มม่า
ตั้งใจเดี๋ยวตายอะดิ
มันนอกแล้ว ฉันมาช่วยแล้ว
โอ้
ทำไมต้องร้องแล้ว
ฉันพูดกับเธอไม่รู้เรื่องเองแหละ
หายใจได้ยังอ่ะกั้นหายใจนานละ
จะหายใจได้แล้วนะ
เอาแต่เอ็มม่าเลย
รอฉันด้วย ฉันเข้าด้วยนะช่วย
โห
โอ้
ไอ้
ไม่เอาหรอกใจ
โห
เหี้ย
กล้า
ใครจะเข้าเอาเลย <laughs> ไปแล้วใครจะเข้าก็เอาเลย
Watch out! Help!
เฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยโอ้ โหบนสะพาน
Watch out!
ลมโดดของเรานะ
ฉันไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้สกูปี้
ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกัน
นายว่าเบลมาจะโหดไหมเบลมาดันอีกแล้ว เบลมาดันอีกแล้ว
<laughs> ฉันหิวนะฉันยังไม่ได้กินข้าว
ฉันมีสกูปี้สแน็คสนใจ
เฮ้ย
แบ่งให้ได้นะถ้าเธอสนใจ
มีคน บอดไปด้านล่างตรงเนี้ยตัวหนึ่งอ่ะ
Watch out!
ว้ายมันอยู่ตรงนี้
Help!
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอ้า
ไม่นะ
ไม่นะ
ไม่นะเวลมา
หลังคอ
อ้อ ปืนอะไรแม่งวะเนี่ย
เฮ้ยแกมันเข้ามาตีข้างในแล้วแก เข้ามาอยู่กลางโรงตีนเลยกู
เธอก็อาหารมากเลยเวลมา ฉันจะให้สกูบี้สแน็คให้กับเธอ แต่ให้แค่กล่องเดียวนะ
มันเป็นยังไงวะสกูปปี้สแน็คเนี่ยขอดูก่อน
จะใช้พิธีกีเลยเบลมา
สกูปปี้สแน็ค มันบวกกันอยู่หุ้ยผงนัว
ผงนัวนี่ ตัวท็อปเลยนะอุ้ยอุ้ยนั่นนั่นนั่นบอดมา เก็บ
รู้ได้ไงว่าตัวท็อป
เพราะว่าใส่อะไรก็อร่อยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ แต่นี่
Marked a location.
บ้านละ
โอ้ยโอ้โหโหโหถอยมาก่อน
Help!
ไม่ไหว
ทำไมมันไม่นอกเลยวะ
จะเอ้ยตายง่ายจังวะ พลาดเลยวะ
เนี่ยเอ้ยจะช่วยยังไง โอ้ย
โดนเน็ตสวน
โอ้ย โอ้ย
โอ้โอ้โห
ไปเขาชุบตัวเอง ไปแล้วไปแล้วไปค่ะ
บ๊ายบายแล้วทุกคนเจอกันครับ
เจอกันเจอกัน